สวัสดีครับ พบกับ สปอร์ตดราม่า เกาะติดสถานการณ์ฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 นะครับ สรุปฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 กลุ่ม E นัด 3 เกาหลีใต้ครับเสมอกับมาเลเซีย วันที่ 25 มกราคม 2564 ครับ ฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 กลุ่ม E นัดสุดท้ายนะครับ ทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ อันดับที่ 23 ของโลกเลยทีเดียวนะครับ เบอร์ 3 เอเชียนะครับ อดีตแชมป์ 2 สมัยนะครับ ก็พบกับทีมชาติมาเลเซียอันดับ 130 ของโลกครับ เบอร์ 3 อาเซียนนะครับผม โดย 2 นัดแรกนะครับ เกาหลีใต้นะครับมี 4 แต้มนะครับ หลังอันดับ 2 ของกลุ่ม ส่วนมาเลเซียนะครับ ยังไม่มีคะแนนนะครับ ตกรอบแน่นอน ครึ่งแรกครับนาทีที่ 21 เกาหลีใต้นะครับ ขึ้นนำ 1-0 นะครับ จากลูกเตะมุมของอีคังอินนะครับ เปิดเข้ามาให้กับจองอูยองนะครับ มงเต็มๆนะครับผม ผ่านมือประตูของมาเลเซียไปนะครับ ปัดออกได้นะครับ แต่ว่าฟุตบอลเนี่ยไปข้ามเส้นเต็มใบเข้าไปแล้วนะครับ ซึ่ง VAR ก็ยืนยันแล้วว่าเกาหลีใต้ได้ประตูนี้นะครับ ก็จบครึ่งแรกนะครับ ด้วยการนำ1-0 นะครับผม ครึ่งหลังมาในนาทีที่ 51 ครับ มาเลเซียครับมาตามตีเสมอได้นะครับ เกาหลีใต้ 1-1 นะครับผม จากจังหวะที่เกาหลีใต้นะครับได้ต่อบอลในแดนของตัวเองครับ แล้วโดนทีมของมาเลเซียครับแย่งไปนะครับผม ก็เลยทำให้หลุดและไปหลอกล่อแนวรับจนหัวทิ่มเลยทีเดียวนะครับ แล้วยิงเข้าไปอย่างเหนือชั้น ทำให้มาเลเซียนะครับตีเสมอกับเกาหลีไปนะครับ1-1 เวลาผ่านไปครับนาทีที่ 61 ครับมาเลเซียครับมาได้จุดโทษ อาลิฟไอมานนะครับโดนซอนยังอูนะครับเตะล้มหน้ากรอบประตูนะครับประมาณ 6 หลานะครับก่อนที่อาลิฟไอมานนะครับจะลุกขึ้นมาสังหารเองนะครับเป็นประตูแซงนำเกาหลีใต้ไป2-1นะครับต้องแบบว่า ช็อกจริงๆนะครับเกาหลีใต้ มาเลเซียขึ้นนำก่อนนะครับ2-1ทำเอาแฟนๆฝั่งกองเชียร์ของตัวเองถึงกับ ร้องไห้เลยทีเดียวนะครับผมดีอกดีใจกันนะครับที่สามารถนำเกาหลีใต้ได้นะครับผมสุดยอดจริงๆนะครับ แต่เวลาผ่านไปได้ไม่นานครับในนาทีที่ 83 นะครับทางเกาหลีใต้ก็มาตามตีเสมอมาเลเซียได้นะครับ2-2 ได้สำเร็จ อีคังอินนะครับดาวเตะจากปารีสนะครับ ก็ยักษ์ใหญ่ในลีกเอิงเลยนะครับที่ฝรั่งเศสนะครับปั่นฟรีคิกนะครับเข้าสามเหลี่ยมเข้าไปนะครับแบบมือประตูนี่ได้แค่ดู นะครับ ดูลูกเข้าประตูนะครับถือว่า ปั่นได้สวยจริงๆนะครับนี่ครับ มือประตูนี่สุดมือเลยนะครับ ในช่วงที่เวลาบาดเจ็บครับเกาหลีใต้ครับก็กลับมานำมาเลเซียอีกครั้งนะครับจากลูกจุดโทษนะครับก็ซอนฮิงมินนะครับดาวยิงกัปตันทีมชาติสเปอร์นะครับก็ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก็ได้สังหารเข้าไปแบบเฉียบขาดนะครับแต่มาเลเซียนะครับ ก็มาตามตีเสมอได้ในช่วงเวลา บาดเจ็บเหมือนกันนะครับผม จากโมเรลโมราเลสลามิเลสนะครับ ก็สุดยอดจริงๆครับมาเลเซียนะครับ จบเกมครับเกาหลีใต้ครับก็เสมอกันไปครับ3-3นะครับมี5คะแนนครับจบอันดับ2ของกลุ่มนะครับก็ไปรอเจอแชมป์กลุ่มระหว่างทีมชาติไทยหรือซาอุดิอาระเบียเลยนะครับผมสำหรับทีมเกาหลี สำหรับทีมชาติมาเลเซียนะครับผมถึงจะตีเสมอเกาหลีใต้ได้นะครับก็ตกรอบกลับบ้านแต่ก็ยังมี1แต้มติดมือกลับบ้านไปนะครับ ส่วนอีกคู่ครับทีมชาติบาห์เรนอันดับ86ของโลกนะครับก็ เอาชนะทีมชาติจอร์แดนอันดับ87ของโลกไปแบบหวุดหวิดเลยนะครับ1-0นะครับได้ประตูชัยจากจังหวะสวนกลับ หลังจากที่ดุลลานะครับยูซุฟนะครับหลุดเข้าไปยิงหนีมือประตู ไปได้นะครับเสียบเข้ามุมอย่างเด็ดขาดนะครับในนาทีที่34แล้วก็ทำให้บาห์เรนมี6คะแนนนะครับแซงไปคว้าแชมป์กลุ่ม E ไปพบกับญี่ปุ่นอันดับ2กลุ่ม D นะครับผมบาห์เรนนะครับก็จะได้เจอกับญี่ปุ่น ส่วนเกาหลีก็จะได้เจอกับไทยนะครับผม สรุปผลของกลุ่ม E ครับนัดที่ 3 นะครับ เกาหลีใต้ตีเสมอกับมาเลเซียไป 3-3 จอร์แดนครับแพ้ให้กับบาเรนไป 0-1 ครับสำหรับตารางคะแนนกลุ่ม E นะครับบาเรนได้ 6 คะแนนนะครับเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มไป ส่วนเกาหลีใต้ครับมี 5 คะแนนครับก็เข้ารอบในฐานะรองแชมป์ของกลุ่มไปเป็นที่เรียบร้อย อันดับ 3 ครับจอร์แดนครับมี 4 คะแนนนะครับเข้ารอบในฐานะอันดับ 3 ที่ดีที่สุด 1 ใน 4 ทีมจาก 6 กลุ่มนะครับ สำหรับอันดับที่ 4 ครับมาเลเซียนะครับผมถึงจะตีเสมอกับเกาหลีใต้ได้3-3นะครับแต่ก็มี 1 คะแนนนะครับ หลังอันดับ 4 นะครับก็ตกรอบกลับบ้านไปเป็นที่เรียบร้อย และสำหรับวันที่ 25 นะครับในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายของกลุ่ม F นะครับทีมชาติไทยก็จะเจอกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียนะครับก็อดีตแชมป์3สมัยนะครับเป็นทีมนำของกลุ่มที่มี 6 แต้ม สำหรับคู่นี้นะครับจะเริ่มแข่ง 22:00 น.ครับตามเวลาประเทศไทย ช้างศึกครับยังมีลุ้นนะครับเข้ารอบทั้งการเป็นแชมป์กลุ่ม F นะครับหากเอาชนะซาอุดิอาระเบียไปได้ หลังจบนะครับหรือว่าจบอันดับ 2 ของกลุ่ม F หากตีเสมอกับซาอุดิอาระเบียไปนะครับก็จะจบที่อันดับ 3 ที่ดีที่สุด 1 ใน 4 ทีมจากที่ทั้งหมด 6 กลุ่มครับ ล่าสุดนะครับทางอิชิครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยก็ได้ประกาศรายชื่อ 11 ตัวจริงออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัดสินใจครับพักตัวหลักเลยทีเดียวนะครับทั้งชุดเลยนะครับแล้วก็ให้โอกาสตัวสำรองได้ลงมาสัมผัสเกมนะครับ โดยระบบที่ทางอิชิได้ตั้งไว้ก็จะเป็น 4-2-3-1 นะครับผมยังไงนะครับก็อย่าลืมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับทีมชาติไทยในนัดนี้ด้วยนะครับโอเคครับใครที่ชอบก็ลืมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel กับ SPORT ดราม่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ